สวัสดีค่ะสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีวันนี้ขอนำเสนอเรื่องมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติม ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0405.2/ว 289 ลงวันที่ 30 เมษายน 2568 โดยสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะ กรณีที่จะได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม 1. สัญญาที่ได้ลงนามก่อนวันที่ 26 มีนาคม 2563 1.1 สัญญาที่ครบกำหนดส่งมอบงานงวดสุดท้ายก่อนวันที่ 26 มีนาคม 2563 และณวันที่ 26 มีนาคม 2563 ยังมีนิติสัมพันธ์อยู่ซึ่งค่าปรับที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ 26 มีนาคม 2563 มีจำนวนไม่เกิน25% ของวงเงินค่าพัสดุค่าจ้างโดยมีการส่งมอบงานงวดสุดท้ายถูกต้องครบถ้วนตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 และหน่วยงานได้หักค่าปรับไว้แล้ว 1.2 สัญญาที่ครบกำหนดส่งมอบงานงวดสุดท้ายและได้ส่งมอบงานงวดสุดท้ายถูกต้องครบถ้วนตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ซึ่งสัญญาดังกล่าวมีค่าปรับเกิดขึ้นและหน่วยงานได้หักค่าปรับไว้แล้ว 2. สัญญาที่ได้ลงนามในช่วงวันที่ 26 มีนาคม 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 โดยสัญญาครบกำหนดส่งมอบงานงวดสุดท้ายและได้ส่งมอบงานงวดสุดท้ายถูกต้องครบถ้วนตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ซึ่งสัญญามีค่าปรับและหน่วยงานได้หักค่าปรับไว้แล้ว ถ้าเข้าทั้งสองกรณีให้หน่วยงานมีหนังสือแจ้งผู้ประกอบการยื่นคำขอต่อหน่วยงานตามแบบคำขอรับเงินเยียวยาภายในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 เมื่อตรวจสอบความถูกต้องในรายละเอียดคำขอรับเงินเยียวยาให้หน่วยจัดซื้อจัดจ้างดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนการดำเนินการกรณีหน่วยงานของรัฐนำเงินค่าปรับส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินขอให้ดำเนินการตามขั้นตอนด้านล่างนี้ การจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกอบการกรมบัญชีกลางจะแจ้งแนวทางปฏิบัติการจ่ายเงินเยียวยาผ่านระบบ New GFMIS ไทยให้หน่วยงานทราบภายหลังจากสำนักงบประมาณจัดสรรเงินงบประมาณให้กับหน่วยงานของรัฐแล้วขั้นตอนการดำเนินการกรณีหน่วยงานของรัฐมิได้นำเงินค่าปรับส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินขอให้ดำเนินการตามขั้นตอนด้านล่างนี้ โดยสามารถดาวน์โหลดหนังสือได้ตาม QR Code นี้ค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ